สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน เราจะมีประเพณีคริสต์มาส มีร้องเพลงด้วย
Aqjir taq-awr ngaqli taq nga le, ngaqbur taq nga le le. Ngaqbur.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <coughs> นี่นะเราก็มีขนมให้ แต่ละบ้านก็ ที่เขามาร้องเพลงก็มีการตอบแทนมีขนมให้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไล่ ร้องเพลงในแต่ละบ้านไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้งหมู่บ้านนะเห็นแฟนบอกว่า น่าจะร้องถึงเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดู ไปไปดูสักนิดนึงนะครับ ไม่ตามถึงเช้าหรอก ไปด้วย ตามไปด้วยนะครับ ไปดูสักนิดหนึ่ง เขาก็จะจัดแต่ละบ้านนะจัดไว้ เนี่ยพอเขาลองเสร็จแล้วก็ เขาจะไปแล้วเขาก็จับมือเจ้าของบ้านนะครับ เหมือนเมื่อกี้ ลองทุกบ้านเลยเหรอครับ ฮะ
ที่นี่ที่สองนู่นน่ะ
เหรอ <laughs> อ๋อนี่ไปอีกบ้านหนึ่งนะจาก บ้านหลังนี้มา ไปบ้านหลังนี้ เขาก็จะมีของตอบแทนนะเป็นน้ำส้มน้ำหวานขนมแล้วแต่ เขาก็จะให้มา เป็นเหมือนแบบ ถวายให้ ศาสนาเนาะ แตกต่างจากศาสนาพุทธนะครับ ผมก็มาดูเป็น แบบให้เป็นความรู้เนาะ เนี่ยเด็กๆก็จะถือขนมอย่างนี้ ไปบ้านนี้ เขาก็จะเตรียมขนมไว้ให้หน้าบ้านนะ เอามาเยอะๆนะ นี่ไหม แต่บ้านก็จะตกแต่งพวกไฟพวกอะไรไว้หน้าบ้านเขาก็จะมาลองที่หน้าบ้าน แล้วแต่บ้าน ให้เท่าไหร่เขาก็ไม่ไม่ได้กำหนดนะครับว่าให้เท่าไหร่ แต่สังเกตดูคือในในที่เขาให้จะไม่มี ตังหรือ ที่เป็นทรัพย์สินนะครับแต่เป็น จะมีเป็นขนมเฉยๆขนมนมเนยน้ำส้มน้ำหวานนะครับ ก็จะมี น่าจะเป็นผู้นำศาสนานะครับ มาให้ มาร้องมานำ เสื้อขาวๆดำๆนะเป็นผู้นำศาสนา ร้องจนกว่าจะหมดหมู่บ้านนะครับ คือคือตรงนี้ก็จบพิธีแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะไปบ้านอื่นต่อ มีจับมือมีอะไรนะ แล้วเขาก็ไปเลย แต่ละบ้านนะครับ เราก็ไปดูตามหลังนะ แล้วก็ได้จะดูหลังสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ กับการพาเที่ยวชมบรรยากาศของคริสต์มาสที่ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็ตามกันไป ทั้งคืนเลยนะครับประมาณหกสิบหลังคา ของหมู่บ้านนะครับมีประมาณหกสิบหลังคาก็ไปหกสิบแห่ง รอบบ้าน นี่บ้านนี้ ตกแต่งสวยหน่อย นี่ครับ ก็เหมือนเดิมนะก็ลองไปเรื่อยๆเหมือนเดิม เขาตกแต่งบ้านไว้นะมีรูปดาว มีไฟกระพริบ บ้านไหนจัดอลังการหน่อยก็ จะร้องนานหน่อยนะ เหมือนบ้านเมื่อกี้บ้านเรานะครับเขาก็ร้องนานหน่อย ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมก็จะเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ ถ้าถ่ายลงดูก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้านะครับเดี๋ยว เดินชมบรรยากาศของการ งานของที่ หมู่บ้านนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับ เขาก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่ละบ้านก็เหมือนเดิมแต่ว่า ผมก็พาชมประมาณนี้นะครับ ไป มีตัวเล็กด้วย ไปเขาทุกที่นะนะถึงตีหนึ่งตีสองนะตัวเล็กนะ <laughs> นี่มีเด็กๆด้วยเด็กๆเยอะเลย ไปตามเขานะจะได้ ของรางวัลด้วยนะไป